มันมีคำถามจากโยมผู้หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ลองภูมิอาตมาก็แล้วกัน เบิ่งทรงคนคือสิมีความรู้นี่แหม เพิ่นอยากลองภูมิอาตมา เพิ่นถามว่า เทวดากับสัตว์นรกนี่ เมื่อเขาเบิดบุญกับเบิดบาป คันโลกแตก เขาสิไปอยู่ไสพะนะว่า ตามที่อาตมาเคยศึกษาได้โยม ก็สิขอตอบแบบคล้ายๆกัน ก็บ่ว่าโลกแตกเนาะ เอาเป็นว่าโลกไฟไหม้ก็แล้วกัน เมื่อคนเฮานี่โยม เฮ็ดผิดศีลธรรมหลาย ธรรมชาติสิลงโทษเด้ ฝนที่เคยตกต้องตามฤดูกาลก็สิบ่ตก น้ำในโลกนี่ก็สิแห้งผากไปเบิดเลย รวมถึงน้ำทะเล อุณหภูมิโลกก็สิสูงขึ้น พวกกลุ่มคนที่สลาดนิยม เขาสิเฝ้าทำบุญทำทาน เพื่อถีบตัวเจ้าของนี่ ให้ไปเกิดเป็นเทวดา ส่วนคนที่ปฏิบัติธรรมไปพร้อม ภาวนาไปพร้อม ทำบุญทำทานไปพร้อม เมื่อตายไปแล้วเขาสิไปเกิดเป็นพรหม แต่ว่าก็มีคนบางกลุ่ม บ่สนใจเลยว่าโลกสิแตกเมื่อใดโลกสิไฟไหม้เมื่อใด ก็ใช้ชีวิตเสเพ บ่สร้างบุญสร้างทานอีหยัง เพิ่นจัดจำแนกคนตายนี่ไปสองกลุ่มนิยม เมื่อเบิดจากกายหยาบไปแล้วนี่ กลุ่มแรกไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นพรหม กลุ่มที่สองไปเกิดเป็นสัตว์นรก เมื่อโลกฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นนิยม มันก็จิคุกรุ่นได้บัดที่นี่ กลายเป็นไฟ ในโลกก็สิบ่มีสิ่งมีชีวิตอีกต่อไป มันฮ้อนไปเบิด บางเที่ยฮ้อนขึ้นไปฮอดเทวดาพุ่น เทวดาสั้นนั่นสั้นนี่ก็ถือไฟไหม้เด้ ก็สิมีเทวดาอยู่บางตนใช้ชีวิตเสเพบ่แตกต่างจากคน เมื่อไฟไหม้ไปถึงเฮ็ดให้ตาย เทวดานี่ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกได้คือกัน แต่ว่าเทวดานี่ที่มีความคิดนิยม เมื่อบุญเจ้าของสิเบิดฮู้จักว่า โลกใบนี้มันฮ้อนเป็นไฟแล้ว ไปเกิดเป็นคนอีกบ่ได้แล้ว เทวดากลุ่มนี้ ก็สิปฏิบัติธรรมนั่งวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อไปเกิดเป็นพรหมต่อไป ส่วนสัตว์นรกเนี่ยสิบ่ได้รับผลกระทบเด้ เพราะว่าไฟนรกนี่มันฮ้อนอยู่แล้ว ก็ขออภัยที่อาตมาอธิบายยาวซะเหลือเกิน บาดที่นี่เมื่อเขาเบิดบุญเบิดกรรม เทวดากับสัตว์นรกเนี่ยเบิดบุญเบิดกรรม เขาสิไปอยู่ไส เขาก็ต้องไปเกิดอยู่ใน สถานะที่เหมาะสม กับบุญกรรมเจ้าของที่สร้างอยู่ในโลกใบอื่น ในจักรวาลอื่นๆ เฮาก็อย่าคิดว่า สิ่งที่มันคือโลกนี่ สิมีอยู่จักรวาลเดียว โลกของเฮานี่เป็นหนึ่งในหนึ่งล้านล้านดวง ในเอกภพแห่งนี้ เจริญพร